ฮัลโหลฮัลโหลนิม굿อีเวนนิ่งอลัน굿อีเวนนิ่งนิมฮาวอายูมีโอเคยูโอเคยิสมีโอเคจุดเด็ดมีคาเมล่าเกลยิสนั่วเราเริ่มจากฮอตพอตแล้วก็วิกาแฮฟเฟชเชอร์โบลแครอทและบอคเคอรี่คัพเปตและอันนี้คือ ผักตั้งชายที่อยู่ในสวนที่ปลูกนะคะเพราะว่าวันนี้เขาจะออกดอกค่ะนิมนก็เลยตัดมาทำชาบูค่ะโอเค you start to show cooking โอเคมีมีมี open to you come on come on down again down down again down again please โอเค yes Alan show for cooking today โอเค first curly flower yes okay and many a lot vegetable uh, okay ค่ะเดี๋ยวนี้น้ำก็กำลังเดือด happy a lot for hot uh yes อัน <Yes. S 1> นี้ก็คือหมูสไลซ์ที่นิ่มสไลซ์ไว้นะคะพรกค่ะ Okay. อลันก็จะชอบกินมากอันไหนที่เป็นหมูค่ะอันนี้เป็นหมูที่สไลซ์นะคะนิ่มก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ค่ะแล้วก็พริกแล้วก็ขิงค่ะโอเคน่เวลีดจอยแมนแอนมีหวไม้เฟชเชอร์โบ้่นี่นะคะก็เป็นขึ้นชายค่ะโอเคค่ะ <Some weeds. S 1> okay. no my f e g e t a b l e okay sit down very good cover okay uh, ได้เวลาเปิดแล้วค่ะโอเคว้าข้าวนาเสียงก็สุดยอดเลยค่ะก็สบายก็สบายก็มีกันนอเด้ yes มันเวอร์รี่บอมพี่ต่อไปอลันก็จะเสิร์ฟค่ะ okay under my bowl be careful Nina. okay thank you no, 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 no. Uh, watch okay no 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 wait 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 no don't mimic again you could have some of this you can't mimic no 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 and you could have some soup no me not you want soup. me what soup, soup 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 more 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 no more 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 <laughs> Alan, gang me. Okay, what for you? Alan, man, really food for me. Okay, now for you. Really more? Not beef. Enough for me. No. <laughs> okay, then change in the pot. A bit more? Enough? <laughs> Alan, more again. Okay, and change pot. โอเคนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะวันนี้อารันก็เป็นคนปรุงนิ่มปรุงน้ําซุปค่ะและอารันก็เป็นคนปรุงซุปแล้วก็เสิร์ฟค่ะขอบพระคุณทุกท่านมารับทานอาหารด้วยกันนะคะวันนี้สุกี้ชาบูหมูค่ะ Thank you so much for watching and hopefully everyone happy time Thank you Bye bye อยู่ก็โคเอร์แล้วก็ฟูดาบายบายโอเคฟินิชชฟบบาายบาย